สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ รู้คำตอบแทบอึ้ง โป๊ปขับไปส่งจริงไหม เปิดคำตอบ เบลล่า ราณี ยอมเฉลยแล้ว โป๊ปขับรถไปส่งปฏิบัติธรรมจริงไหม แฟนคลับยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมกับงานเบลล่า Birthday Fan Meeting 2023 ถือเป็นการจัดแฟนมิทติ้งครั้งใหญ่ในชีวิตที่มีแฟนคลับร่วมงานกว่า 500 คน โดยปกติจะจัดแฟนมิทติ้งในช่วงวันเกิด 24 ธันวาคมของทุกปี แต่ด้วยสถานการณ์โควิดทำให้ไม่ได้จัดมา 4-5 ปีแล้ว ครั้งนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับแฟนๆ สำหรับช่วงวันเกิดปีนี้เบลล่าตั้งใจเคลียร์คิวงาน วางแผนไปประเทศเนเธอร์แลนด์ ไปกับผู้จัดการและแก๊งเพื่อนๆ เพื่อเป็นของขวัญให้กับตัวเอง ส่วนเรื่องที่มีคนตาดีเห็น โป๊ปธนวัฒน์ซุ่มไปส่งที่สถานปฏิบัติธรรม ที่วัดป่าเมตตาคีรี จังหวัดชัยภูมิ เมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา เบลล่ายอมรับว่ามีคนไปส่งจริง ซึ่งไม่ใช่โป๊ป แต่เป็นคนขับรถ ส่วนที่มีคนนำภาพถ่ายมาเปรียบเทียบสถานที่สาวเบลล่าก็ไม่ได้ตกใจ และเมื่อวานนี้เบลล่าเป็นหัวเรือบนกับพระพรหมหากเรตติ้งพรหมลิขิต 2 ถึงหลัก จะถวายชุดนางรำ นอกจากนี้ยังไอโทสพระแม่ลักษมีเกี่ยวกับความรัก โดยไม่ได้บอกสเปค รูปร่างหน้าตา แต่ขอแค่เป็นคนดีก็พอ ส่วนตอนนี้ยังไม่ใช่โค้งสุดท้าย ยัง enjoy กับชีวิตได้อยู่ ลั่น มีแอฟทักษอรเป็นตัวอย่าง เพราะแอฟเคยบอกว่า ความรักไม่ได้จำกัดช่วงเวลา ถ้าใช่คือใช่ แต่ถ้าตอนนี้ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ซึ่งณเวลานี้ขอแค่คุยแล้วคลิกกัน เข้ากันได้ ไม่ได้มองเรื่องเงินทองชื่อเสียง แต่มองทุกๆวันที่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขมากกว่า และตอนนี้ยังอยู่ใน single zone อยู่ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ